สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิ แทรคเตอร์ ค่ะ คลิปนี้นะคะทิกจะพาพี่ๆมาชมรถ ISEKI สองสองห้า นะคะ ที่เรียกว่ารุ่น ที ยู สองสองห้า ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นรถ เก่าญี่ปุ่นนะคะ ยี่สิบสอง แรงม้า สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถสามสูบนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีเดิมจากทางญี่ปุ่นเลยนะคะ ราคาคันนี้ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้พิเศษมากๆนะคะ คือ เอ่อ ISEKI ยี่สิบสอง แรง สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นพวงมาลัย power นะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับหลังคาที่ติดมาจากญี่ปุ่นเลย พร้อมโรตารี่นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร อ่า คันนี้ก็มีขนาด เอ่อ ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ น่าจะไซส์ขนาดเดียวกับพวกคูโบต้า แอล วัน นะคะ จะน่าจะขนาดเดียวกัน ใกล้เคียงกันค่ะ ก็นี่เดี๋ยวจะให้ดู เอ่อ ล้อนะคะ ล้อหน้า แล้วก็ล้อหลังนะคะ ยังแน่นๆเต็มๆอยู่เลย ก็ยังใช้ได้ยาวๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไมล์คันนี้ค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ แปดร้อย สี่สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็หน้าปัดอะไรยัง เอ่อ ใสๆ เบาะยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเบาะ original แบบเดิมจากของญี่ปุ่นเลย อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ปรับโรตารี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวโรตารี่เนี่ยก็จะได้ทั้ง เอ่อ ปรับไปตามหน้าดินนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาได้ตามปกติเลย อ่า ก็จะเป็น Land Hope สองสองห้า นะคะ ยี่สิบห้า แรง คันนี้โรตารี่นะคะ ยังสภาพใหม่มากๆเลย รวมถึงตัวล้อ ข้างๆด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ส่วนใบมีดก็ยังหนาอยู่นะคะ ยังเต็มอยู่ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆค่ะ เดี๋ยวจิ๊กจะ สตาร์ทรถให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็ฟังเสียง อ่า ก็นี่ก็จะเป็นตัว หลังคานะคะ หลังคาก็ยังอยู่ในสภาพดีมากๆ ยังไม่มีการผุนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันค่ะ สตาร์ทง่ายมากๆนะคะ พี่ๆลองดู ใครได้คันนี้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้ก็เดี๋ยวจิ๊กทวนให้อีกทีนะคะ จะเป็น ISEKI TU สองสองห้า ยี่สิบสอง แรงม้า สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถสามสูบนะคะ วิ่งมาแล้ว แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมง มาพร้อมกับพวงมาลัย power และหลังคา และโรตารี่นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน อันนี้เป็นแรงดันน้ำนะคะ อ่าแล้วก็ไอเครื่อง ทุกอย่างพร้อมใช้งานมากๆเลย คันนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเดินหน้าถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัว พี ที โอ ค่ะ โรตารี่ขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว พี ที โอ นะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์สามค่ะ อ่า เดี๋ยวขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆเลยคันนี้สีก็สวย แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ อ่า ก็พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจน้อง ISEKI ยี่สิบห้า แรงนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ที่ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า สอง สาม เก้า ห้า นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หก ห้า หก ห้า สี่ ก็ได้ค่ะ แอดไลน์ แอด เมจิ เทรดดิ้ง นะคะ แล้วก็โกดังของเราอยู่ที่ กรุงเทพคูบอน ยี่สิบแปด นะคะ หรือว่า search สน.คันนายาวก็ได้ค่ะ แล้วก็โทรมาได้เลย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ฝาก ISEKI ยี่สิบสอง แรง ที ยู สองสองเจ็ด นะคะ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ